เจ้าหน้าที่มูลนิธิเผยเรือแตงโม นิดามีขวดไวน์เกลื่อนเต็มพื้น เจ้าหน้าที่และบุคคลที่เกี่ยวข้องยังคงออกค้นหานักแสดงชื่อดังแตงโม นิดา ดาราสาว หลังจากที่พลัดตกเรือลงแม่น้ำเจ้าพระยา บริเวณท่าเรือพิบูลสงคราม1ตั้งแต่เมื่อกลางดึกที่ผ่านมา จนถึงขณะนี้ยังไม่พบท่ามกลางความเป็นห่วงของแฟนคลับและเพื่อนๆในวงการ ทั้งนี้เมื่อเจ้าหน้าที่มูลนิธิมาถึง ทางกลุ่มเพื่อนของนักแสดงสาวไม่ได้ให้ความร่วมมือเท่าที่ควร โดยไม่บอกจุดที่นักแสดงสาวตกน้ำที่แน่ชัด และไม่ยอมแจ้งชื่อบอกชื่อ ว่าเป็นนักแสดงสาวที่พลัดตกลงไปในแม่น้ำ จนกระทั่งเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจมาถึง จึงยอมเขียนชื่อแจ้งลงในกระดาษให้ทราบ ว่าคนที่ตกน้ำคือแตงโม นิดา โดยแต่ละคนอยู่ในสภาพคล้ายคนเมา โดยในเรือมีขวดไวน์เกลื่อนเต็มพื้นที่จำนวนหลายขวด และคนที่อยู่ในเรือไม่มีใครสวมเสื้อชูชีพเลยสักคน ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ